ค่ะท่านผู้ชมครับพบกันในช่วงที่สองนะคะดิฉันดรวรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศี
ราศีตุลค่ะ
ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลเนี่ยเราจะทราบได้ไงคะอาจารย์ว่าเป็นชาวราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลแล้วก็มีอะไรที่โดดเด่นบ่งบอกบ้างค่ะ
ค่ะ ชาวราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะคะ ถึง สิบหก พฤศจิกายนของทุกปี ก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์สถิตอยู่ภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวคนถือคันชั่งนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงวันดังกล่าวนะคะ ผู้ที่เกิดราศีตุลเนี่ยให้สังเกตที่พระอาทิตย์โคจรเข้าไป ฉากหลังเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของกลุ่มดาวคนถือคันชั่ง
ค่ะ
เรียกว่าชาวราศีนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจะยังไม่ได้ให้ความละเอียดนะคะ
ค่ะ
สำหรับการพยากรณ์นะคะ
ค่ะ นิสัยยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ มีสัญลักษณ์ราศีนะคะ เป็นรูปคนถือคันชั่ง ต้องบอกว่าต้องมีคนถือด้วยนะคะ
ค่ะ
บางทีเราดูเนี่ยจะเป็นคันชั่งอย่างเดียวนะคะแต่ว่าใน
ค่ะ
โหราศาสตร์จะต้องเป็นราศีนระ
ค่ะ
ก็คือต้องมีคนเป็นมนุษย์นะคะคอยชั่งตวงวัดนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนิสัยเนี่ยก็จะเป็นคนที่
ค่ะ
ชอบความยุติธรรม
ค่ะ
นะ ทำอะไรดีต้องคิดก่อนเสมอนะคะชั่งตวง
ค่ะ
ชั่งน้ำหนักให้ดีนะคะว่าจะเลือกไปทางไหน
ค่ะ
แล้วก็รักความสมดุลนะ เรียกว่าราศีดุลเนี่ยก็คือราศีตุลนั่นเอง
ค่ะค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดโดดเด่นเลยก็เป็นคนที่รักความยุติธรรม
ค่ะ
นะคะ ไม่เอียง
ค่ะ
ซ้ายและไม่เอียงขวา
ค่ะ
นะ เรียกว่าตรงนะคะ
อ่าตรงตรงดิ่งเลยนะคะแล้วก็
ตรงค่ะ
รักสวยรักงามแล้วก็มีความรู้สึกรักแรงกล้าโกรธง่ายหายเร็วแล้วก็ตัดสินใจไม่เด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด็ดขาดไหมคะอาจารย์ไม่เด็ดขาด
ตัดสินใจไม่เด็ดขาดแต่
อ่า
นะคะเปลี่ยนแปลงเร็วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวดเร็วฉับพลันนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากเป็น ราศีธาตุลมค่ะอาจารย์นะคะ
อ่าราศีธาตุลมจรราศีเพราะฉะนั้นรวดเร็วรุนแรงแล้วก็ฉับพลันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เรียกว่ามักเปลี่ยนแปลงได้ง่ายตลอดเวลา
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์
ใช่ค่ะ
ปล่อยให้เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อน
แล้วค่อยแก้ไขปัญหาทีหลังนะคะ
แต่ แก้ไขทีหลังนะคะแล้วก็ ความนึกคิดก็ผันผวนไปตามอารมณ์
ผันผวนตามอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแปรปรวนนะคะ
แล้วก็รักสวยรักงามอันนี้เนื่องจากว่า
มีดาวประจำตัวนะคะ
ค่ะ
เป็นดาวพระศุกร์
คือ เรียกว่าทายกิเลสกำหนัดหรือทายกิเลสสมบัติให้ทายพระศุกร์นะคะพระศุกร์เป็นตนุรักษ์หรือดาวประจำตัวมีความเที่ยงตรงมีความยุติธรรม
ค่ะ ค่ะ
มีความผันผวน
ค่ะ
คล้อยตามได้ง่าย
คล้อยตามง่ายนะคะแต่ว่าก็เปลี่ยนแปลงได้เร็ว
นะคะ แล้วก็
นะคะ
ที่ประเด็นสำคัญคือมีความยุติธรรมมาก
มากนะคะถ้า
รักความซื่อตรง
ใช่ค่ะ ใคร ใครที่เรียกว่า มาขอความคิดเห็น
ค่ะ
นะคะ คนตุลเนี่ยเรียกว่าจะพูดตามหลักการตามตรง
อ่า อ่า อ่าเรียกว่าตัดสินได้ตรงตรงดิ่งเลยตรงเป๊ะเลย
นะคะ ใช่ค่ะ ถ้าเพื่อนผิดก็ว่าไปตามผิด
นะคะ อ่านะคะคือคือเรื่องความซื่อสัตย์ซื่อตรงเนี่ยยกให้ราศีตุลนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
นี่คือคุณลักษณะที่โดดเด่นแล้วก็เป็นภพปัตตนิของดวงเมือง
ค่ะ และดวงโลกนะคะ
คือดวงโลกนะคะแล้วก็เป็นธาตุธาตุลม เรียกว่าวาโยธาตุ
ค่ะ
ชั้น
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งเรียกว่าเป็นแกนทวารราศีหรือราศีแม่ธาตุ
ค่ะ
เป็นจรราศีแล้วก็รวดเร็วรุนแรงฉับพลันนะคะเรียกว่าคล้อยตามได้ง่ายแล้วก็รอให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนแล้วถึงจะแก้ไข
ใช่ค่ะ
นะคะ
บางครั้งเนี่ยมีลักษณะที่ไม่ยอมไม่ยอมคน
ด้วยรักกล้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แรงกล้า
เพราะว่ารักความยุติธรรม ถ้าโดนใครเอาเปรียบนี่เรียกว่า
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องเอ่อ
ไม่ยอม
ต้องหาความถูกต้องนะคะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้อาจารย์ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นตนุลักษ์หรือดาวประจำตัวของ ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลตอนนี้ไปสถิตที่ภพลาภะอาจารย์
ค่ะ
ภพที่สิบเอ็ด
ค่ะ
นะคะจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ดาวประจำตัวของท่านนะคะ เรียกว่าคนลัคนาตุลในช่วงนี้อยู่ในจุดที่ดีนะคะ
ค่ะ
เอ่อ พอเราดูดาวนี่เราก็มีความสุขไปด้วยนะคะดาวประจำตัวของท่านเนี่ยได้อุดมเกณฑ์
เออนะคะ ค่ะ
นะ ตนุไปลาภะ ลาภะลาภผลรายได้ มิตรผู้ให้การช่วยเหลือ ลาภที่ได้มาโดยง่าย
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้นะคะ คนลัคนาราศีตุลเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ มีมิตรผู้ให้การช่วยเหลือได้ลาภได้ผล
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แถม เอ่อ ยังอยู่ในราศีสิงห์อีกด้วยนะคะ เพราะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนลัคนาราศีตุลเนี่ยก็มีความโดดเด่นแล้วก็เป็นผู้นำ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพียงแต่จุดที่ต้องระมัดระวังคือปีที่ผ่านมาเนี่ย ปีนี้นะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรไม่ปกตินะคะ
ค่ะ
มาพักใหญ่แล้ว และขณะนี้เนี่ยก็โคจรเขาเรียกว่ามนนะคะ ก็คือหยุดนิ่งเดินช้านะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทำให้
ค่ะ
เอ่อ ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยเขาเรียกว่าคุณภาพเนี่ยลดลง
ค่ะ
นะคะ จะคิดจะทำอะไรในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องตัดสินใจช้านิดนึง ยังไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะแต่ว่าลาภผลรายได้เนี่ยรออยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากดาวประจำตัวของท่านเนี่ยอยู่ในภพลาภะ
ค่ะ
แล้วก็ได้อุดมเกณฑ์นะคะถึงแม้ว่าจะมาใน
ค่ะ เรียก
เอ่อ จะมีเจ้าเรือนนะคะ เป็นเจ้าเรือนมรณะมาร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ
มรณะลาภะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็อาจจะได้รับผลจากที่ไกลๆ
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าตอนนี้ดาวพระศุกร์ก็เรียกว่าก็เรียกว่ายิกยัก
ด้วย ยึกยัก
ไปไป มามา
ใช่ค่ะ ยัง ยังอึดอัด ยังงงๆนะยังมึนๆ
ค่ะ อ่ายังมึนๆแบบเปรียบเสมือนคนไข้ก็แบบว่าเพิ่งหายป่วย
นะคะ ใช่ค่ะ แต่ว่าอยู่ในจุดที่ดี
ค่ะ
นะคะ เหมือนกับว่าจะต้องปรับ ปรับศูนย์
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าต้องปรับศูนย์แล้วก็ต้องตั้งศูนย์ใหม่อาจารย์
ใช่ค่ะ
นะคะ
จนกว่านะคะ
วันที่
วันที่ ห้า ตุลาคม
ค่ะ
นะคะ วันนี้
ค่ะ
วันที่ สามสิบ
ค่ะอีกห้าวัน
ปรับศูนย์อีก ห้า วัน
ค่ะ
นะคะ
ก็ยังทัน
ยังทันแน่นอนนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากวันที่ ห้า ตุลาคมไปแล้วคนลัคนาราศีตุลนะคะ จะคิดจะทำอะไรปลอดโปร่งโล่งสะดวก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ อ่า อยู่ในภพลาภะแล้วก็ได้อุดมเกณฑ์นะ
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอุดมเกณฑ์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เรียกว่า
เกณฑ์ที่ดี
เป็นเกณฑ์ที่ดี
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าความมั่นคง
เรียกว่าความอุดมสมบูรณ์นะคะ
ค่ะ
อุดมสมบูรณ์
ค่ะ
ความมากล้นเหลือ
ค่ะ
นะคะ ในเรื่องลาภผลรายได้นะคะด้วยตัวท่านเองแล้วก็มีคนช่วยเหลือด้วยนะคะ
อ่า ค่ะ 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 เรียกว่าช่วงนี้ก็ดาว ดาวประจำตัวหรือตนุลักษ์ท่านให้คุณเต็มที่
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ได้นระ อุดมเกณฑ์คือความอิ่มความล้นความเหลือความอุดมสมบูรณ์ที่อาจารย์ดาวันบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ
อุดมเกณฑ์ ค่ะ
ตามคัมภีร์บอกว่านระคือโสโรวุฒโธชีโวสุโครเล่าสัชชะธนุพันธุเคราอปัตตนิเลลาภาดาวพระศุกร์อยู่ในภพที่สิบเอ็ดเรียกว่าให้คุณเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านจะคิดทำการอะไรก็ปลอดโปร่ง
ค่ะ ปลอดโปร่งนะคะมีคนช่วยลาภะลาภผลรายได้นะคะ
อ่า ค่ะ
มิตร มิตรผู้ให้การช่วยเหลือ
ค่ะ
นะคะ
อ่าแต่รอไปอีกเดือนหน้านู้นอาจารย์
อีกห้าวัน
อ่าอีกห้าวันก็
นะคะ
อ่าตอนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นอีกอาจารย์
ค่ะ ก็จะมีคนมาอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ
ท่านไป เอ่อ อยู่สังคมไหน
ค่ะ
นะคะ ก็จะมีคนเนี่ย
โดดเด่น
อ่า แนะนำงาน แนะนำลาภผลมาให้ แล้วก็มีความโดดเด่นด้วย
ค่ะ
เพราะว่าตัวท่านนั้นอยู่ในราศีธาตุไฟสิงห์นะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าเรียกว่าให้คุณ
ก็ มีความเป็นผู้นำ
อ่านะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
อ่านี่คืออิทธิพลของดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นตนุลักษ์หรือดาวประจำตัวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ดาวที่น่าสนใจตอนนี้ก็ดาวพระราหูเนี่ยวันนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ ค่ะ
ทุกๆราศีด้วยเดี๋ยวช่วงท้ายนะคะจะ มีเรียกว่า มีเรียกว่า จุดเด่น
ค่ะ
และจุดสำคัญที่จะมาบอกนะคะว่า ราหูจะย้ายเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาแต่ละราศีครั้งสำคัญนะคะวันนี้เราก็จะมีคุยกันถึงราศี กันราศีพิจิก
เอ่อ ราศีพิจิก
ไอ้ราศีตุลราศีพิจิกราศีมังกร
ค่ะ ค่ะ
ราศีมิถุนนะคะเรียกว่า
มิถุน นะคะ
ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรายการนี้นะคะพลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้นะคะ
นะคะน่าสนใจมากเพราะว่าอีกไม่กี่วันและดาวพระราหูก็จะยกย้ายนะคะ
ใช่
เรียกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ
บางท่านเนี่ยเรียกว่ากระแสมาแล้วนะคะ
มาแล้วนะคะ
<laughs>
ได้แล้วนะคะ แต่วันนี้เราคุยกันถึงชาวราศีตุลก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ
ชาวราศีตุลอาจารย์ตอนนี้ลัคนาราศีตุลเนี่ยซึ่งมีดาวพระศุกร์เมื่อสักครู่คุยแล้วตนุลักษ์ตอนนี้เราไปต่อดาวพระราหูอาจารย์พระราหูที่น่าสนใจมากทุกราศีตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่าอันนี้คือ ไฮไลท์เลย
ไฮไลท์นะคะค่ะ
นะคะ ดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนปุตตะอาจารย์ภพที่ห้าตอนนี้โคจรไปสถิตที่ภพปัตตนิ แต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลานี้ ดาวพระราหูจะโคจรยกย้ายจากราศีเมษซึ่งเป็นภพตุตตะมาเป็นอริอาจารย์ยังไงบ้างคะสำหรับชาวราศีตุล
ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับคนลัคนาราศีตุลนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากพระราหูกำลังจะย้ายออกจากภพที่เจ็ดนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ พระราหูเนี่ยเป็นเจ็ดแก่ลัคนานะคะ เรียกว่าเป็นพินทุบาทนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีตุลเรียกว่าไม่ค่อยดีเรื่องคู่นะคะ
ค่ะ
คู่ค้า คู่ครอง คู่สัญญา คู่ร่วมงาน
ค่ะ
นะคะ มีปัญหานะคะ ซึ่งตุลเนี่ยเรียกว่ามีปัญหายาวนานมาตั้งแต่ดาวพระมฤตยูเนี่ยอยู่ที่ภพปัตตนิมาเจ็ดปี
ค่ะ
นะก็ยังไม่พ้นนะคะ ก็มาเจอดาวพระราหูเนี่ยนะคะ เข้ามาที่ภพปัตตนิต่อ แต่ว่า สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ พระราหูจะยกย้ายออกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีตุลนะคะ ในเรื่องคู่ครอง คู่ค้า คู่สัญญา คู่ร่วมงานจะดีขึ้นเป็นอย่างมาก ต้องบอกว่าอย่างมากนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าดาวร้ายทั้งสองดวงนี่ย้ายออกไปลอดปลอดโปร่ง
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องการลงเอยนะคะ การ มีคู่ค้าใหม่ๆนะคะ ในเรื่องคู่สัญญา ในเรื่องการแต่งงาน
ค่ะ
นะ ก็สามารถที่จะทำได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดาวร้ายเนี่ยอยู่นะคะ ในภพปัตตนิเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เวลาคนที่เป็นท่านโหราจารย์ที่จะให้ฤกษ์แต่งงานเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ฤกษ์แต่งงานได้
ค่ะ ค่ะ
นะ แต่จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีของคนลัคนาตุลนะคะ ที่จะลงเอยกับคู่ครอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วราหูยกย้ายไปอยู่ภพที่หก
ค่ะ
นะคะ เรียกว่าราหูขันธพล
ค่ะ
ศัตรูภัยพานวินาศสันติ
ค่ะ
นะ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องปัญหาในเรื่องบุตรหลานบริวารจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีปัญหากับบุตรหลานบริวารของท่านด้วย หรือว่ารวมไปถึงสัตว์เลี้ยงแล้วก็ลูกน้องด้วย แต่สุดท้ายแล้วปัญหานะคะ
ค่ะ
ก็จะผ่านพ้นไปเนื่องจากทางตำราโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าได้ราหูขันธพล
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่า ดาวพระราหูหรือดาวพระเสาร์ดาวบาปพระเคราะห์นะคะเมื่อโคจรเข้าสถิตที่ภพ ภพทุสถานภพหรือภพอริมรณะวินาศเนี่ยก็เรียกว่าดาวดาวร้ายโดนกักเก็บให้ผลไม่เต็มที่
โดนกักเก็บ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็จากร้ายก็จะกลายเป็นดีนะคะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าศัตรูที่คิดร้ายต่อท่านชาวราศีตุลนะ แพ้ภัยผ่านแพ้ภัยตัวเอง
อาจจะมีใช่ค่ะ อาจจะมีศัตรูที่อายุอ่อนกว่า เพราะว่ามาจากภพปุตตะ
ค่ะ ค่ะ
นะ แต่เป็นคนลักษณะเป็นดาวพระราหูก็คือผู้มีอิทธิพล
อ่า
นะคะ
อ่าแต่แต่ผลสุดท้ายก็
ก็ ให้ให้อยู่เฉย ให้ท่านน่ะอยู่เฉยๆนะคะ
อ่า ค่ะเรียกว่าให้มีสติเข้าไว้นะคะไม่
ใช่ค่ะ
พะทะ ให้รอมชอมทุกสิ่งทุกอย่างให้มีสติมีปัญญา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ให้ตั้งสติ ให้ เรียกว่าใจเย็นๆนิ่งๆใจร่มก็บอกใจร่มๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกไม่เอา พิมเสนไปแลกกับเกลือ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็จะดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้นแน่นอนนะคะมีสติ
ดีขึ้นมากนะคะ
มีปัญญาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้นะคะพระราหูนี่คือความมัวเมาความลุ่มหลงความ เรียกว่าเผด็จการ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น ต่อสู้ด้วยความมีสติ
ใช่ค่ะ
กับปัญญานะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูอาจารย์เมื่อพระราหูแล้วต่อดาวอะไรคะอาจารย์
ค่ะ ดาวพระเสาร์นะคะ
อ่าคู่นี้ก็เรียกว่าเป็นคู่
เป็นคู่มิตรใหญ่นะคะ
อ่าคู่มิตรใหญ่นะคะ
ค่ะ
ดาวพระเสาร์นะคะเป็นเจ้าเรือนพันธุภพที่สี่ตอนนี้โคจรไปสถิตที่ภพที่ห้าเรียกว่าเป็นพินทุบาทเหมือนกันอาจารย์นะคะเพราะฉะนั้นพระเสาร์พันธุไปปุตตะจันทร์
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าจะเกิดอะไรขึ้นในระยะสองปีครึ่งนี้
ค่ะ พันธุไปปุตตะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องวงศาคณาญาติพันธุก็คือครอบครัววงศาคณาญาติบ้านนะคะ
ค่ะ
ห้างร้านบริษัทนะคะ คนในครอบครัวของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพันธุไปเป็นพินทุบาทที่ภพปุตตะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องเอ่อจะมีปัญหากับบุตรหลานบริวารด้วยนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากสาเหตุเนี่ยเกิดมาจากคนในครอบครัวอาจจะมีปัญหากันวิตกกังวล อาจจะมีเรื่องเก่าๆเรื่องค้างคา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังในเรื่องวงศาคณาญาติแล้วก็บุตรหลานบริวารของท่านให้ดีนะคะ อาจจะก่อปัญหานะคะก็ทำให้ต้องมานั่งวิตกกังวล
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้เคล็ดที่ดี
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเสาเป็นห้าแก่ลัคนาเนี่ยจะมีผลสำหรับคนวันเสาร์เนี่ยเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนแข็ง
ค่ะ
เป็นคนแรง
ค่ะ
เป็นคนคิดมาก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ยิ่งทำให้มีปัญหากับคนในครอบครัว คือเรียกว่าคิดมากกับ
ค่ะ
กับคำพูดของคนเนี่ย
อ่า
นะคะ เรียกว่าแค้นฝังใจฝังจำ
คิด คิดมากคิดนานวิตกกังวลเรียกว่าวิเคราะห์แล้วก็เจาะลึก
ใช่ค่ะ คิดวน
คลุกคลุ่นอยู่ข้างใน
คลุกรุ่นอยู่ข้างใน ก็เลยจะเกิดทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าคนเกิดวันอื่น
อ่า เออ อ่าเรียกว่าพินทุบาทพินทุบาทร้อยเปอร์เซ็นต์
นะคะ ใช่ค่ะ
อ่านะคะคนเกิดวันเสาร์
คนเกิดวันเสาร์แล้วก็ในเรื่องการลงทุน
อ่า ค่ะ
นะคะ เสาร์ห้า ห้า เอ่อ ภพที่ห้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภพแห่งการริเริ่มการทำอะไรใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นดาวบาปเคราะห์ไปอยู่ในภพปุตตะภพการลงทุน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดมากเกินไปนะคะการลงทุนอะไรที่ใหม่ๆอาจจะเสียหายได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุน
อย่าพึ่งนะคะ
ใหม่ๆ เออนะคะยังไม่เหมาะที่จะลงทุน
ยังไม่เหมาะที่จะทำกิจการที่จะต้องลงทุนใหญ่ๆ ลงทุนหนักๆแล้วจะต้องได้เงินคืนเร็วๆ
อืม
อันนี้จะเป็นผลเสียนะคะ
เออ
และขณะนี้เองเนี่ยพระเสาร์ก็โคจรพักถอยหลัง
ค่ะ
นะคะ เรียกว่าดาวร้ายเนี่ยอ่อนแรงก็จริงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในระยะนี้เนี่ยทำงานอะไรอย่างอื่นได้ก็ทำไปก่อน
ค่ะ
นะคะ อย่าเพิ่งริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
จนกว่าดาวพระเสาร์เนี่ยจะโคจรย้ายออกนะคะ
ค่ะ
และดาวพระเสาร์เนี่ยเรียกว่าจะเดินหน้าเป็นปกตินะคะ วันที่ ยี่สิบสาม
ที่ อ่า
ยี่สิบสาม ตุลาคม
ค่ะเพราะฉะนั้นก็
นะคะ
รอก่อนนะคะอย่าเพิ่งลงทุนกิจการใหม่ๆเกี่ยวกับอสังอสังหาริมทรัพย์ต่างๆก็ยุติได้ก็พักไปก่อนตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะในในอ่า
อย่าเพิ่ง
ในเรื่องการลงทุนที่ต้องใช้เงินมากๆ หยุดไว้ก่อน แต่ถ้าจะทำในลักษณะลงแรง
อ่า ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าแก้เคล็ด เพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความเหนื่อยยากลำบาก
อ่า ค่ะ
อดทนรอคอยเนิ่นช้าเนิ่นนาน เขาเรียกว่าบางท่านเนี่ยไปทำสวน
อ่า
ไปทำไร่ในช่วงนี้
อ่า ใช่ถูกต้องเลย
ต้อง ต้องรอ
บางคนไปขายโลงอาจารย์ทำโลงศพก็ดี
ดี
โลงศพนะคะของเสียเสียหายหายหรือของเกี่ยวกับ
นะคะ ค่ะ
โลงศพเกี่ยวกับสัปเหร่อเนี่ยดีมากอาจารย์
ของดำ ของเก่า
เออ เกี่ยวกับกรรมกรเนี่ยกรรมการกรรมกรเนี่ยช่วงนี้จะเรียกว่าถูกโฉลก
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ ต้องไปเหนื่อยยาก ถึงถึงจะถูกโฉลกนะคะ
เออ ใช่เกี่ยวกับต้นไม้อิฐหินปูนทรายนะพวกนี้จะถูกโฉลกมากของเก่า
ใช่ค่ะแล้วแล้วกว่าจะได้คืนต้องเหนื่อยนาน
ๆนานเออเหนื่อยยืดเยื้อ
อันนี้คือ อ่า เข้าดวงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เออนะคะเรียกว่าถ้าไปทำของเก่าๆแก่ๆของที่เรื้อรังของที่ เอามาทำใหม่เนี่ยตรงเนี้ยเรียกว่าถูกโฉลก
ถูกโฉลกนะคะ
มีลูกค้าบางคนก็ไปนั้นอาจารย์ตอนนี้ไปแต่งหน้าศพ
อ่า
เออเรียกว่าแล้วก็ลูกค้าเยอะมาก
ได้นะคะ
<laughs> แต่งหน้าศพแล้วก็ ขายโลง
ขายโรง อ่า
ขายโลงของเสียเสียหายหายเนี่ย
ขายเรียกว่าขยะรีไซเคิลนะคะ
เออดี
ทำทำของเก่า
เรียกว่าถูกโฉลก
นะคะ ถูกโฉลกนะคะ
นะคะดาวเสาร์เป็นของเก่าๆแก่ๆนะคะอันนี้คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่เป็นพินทุบาทครูอาจารย์ท่านได้แต่งไว้ว่าราวิภุมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาพุธเก้าจันทร์กับชีวาเป็นแปด
ค่ะ ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่ารอนิรันดร์นะคะ
เพราะฉะนั้นพินทุบาทก็ระมัดระวังหน่อยเนื่องจากเป็นจุดเสียจุดช้ำจุดรั่วจุดหมองจุดที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
เป็นพิเศษแล้วก็อีกนิดนึงนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสาร์เป็นกาลกินีนะคะในดวงชะตาเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็เรียกว่าหนักหน่อยต้องระวัดระวังด้วยเช่นกัน
เพราะฉะนั้น อืม
เพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวกาลกินีที่ใหญ่
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นอุปสรรคปัญหาก็เกิดขึ้นกับภพปุตตะของท่านมากกว่าวันอื่นๆด้วยนะคะ
มาก อ่า อ่าเพราะฉะนั้นนะคะดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยเมื่อเป็นกาลกินีก็จะให้โทษมากกว่า ดาวเอ่อ ดับดาวดาวธรรมดาวอื่นดาวองค์อื่นๆนะคะ
ดาวอื่น นะคะ ที่ไม่เป็นกาลกินีนะคะ
อ่านะคะนี่คืออิทธิพลของดาว
ค่ะ
พระเสาร์และดาว อ่า
พระราหู
พระราหูนะคะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็ได้เวลาอาจารย์
พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ